เบิกยัง เราจะทำเมนูอะไรครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับช่องคนเดินป่าหาเลี้ยงชีวิตดีครับ นี่ครับมากับ น้องเช่นเคยครับ ทำมาหากินฟินเวอร์ครับ คนหนุ่มไฟแรงครับตอนนี้ พอดีเราเดินมา ได้เจอของดีอีกแล้วครับ นี่ครับน้อง น้องเก็บมาแล้วครับ นี่ครับ
หายากครับสีนี้
หายากมากครับเนี่ยผมเดินหา เดินหามาตลอดครับ หามานานแล้ว
ที่หนักยิ่งกว่านั้นนะครับ ซูมกล้องมาครับ รังนกกางเขนดงครับ
ไหนครับ
มาครับตามมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
นี่ครับ นี่ครับ ล้างไปแล้วครับ
เดี๋ยวครับ
ฟุกมากครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาไปตัดเบรก
ความมุ่งมา่ปรารถนาจริงเลยนี่
ไหนครับ น้องว่าเห็นของดีแก
ขนลุกเลยครับ
นี่ครับ
รังนกกางเขนดนครับ
โอ้โห
นี่ครับยักษ์
ไม่ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับรังนกเล็กครับ เฮ้ยนกกางเขนดง
มันทำตอไม้นะครับนี่
นี่ครับ
แต่ว่าทิ้งร้างไปแล้วครับเนี่ยสุดยอดแล้วครับนี่
ที่ รังรางไปแล้วครับนี่แต่ว่า
ทั้งทั้งดำทั้งส้มครับ
ใช่ใช่ทั้งดำทั้งส้มเลย
เนี่ยอยากใหญ่ครับอยากใหญ่หลักฐานนะครับ
นี่ครับ อือหือ อ่ะ เอาถุงนั้นไว้คอยดึงออกมาดูหน่อยดิ นี่ครับ อ่าให้น้องกำลังล้วงครับ ดูว่าจะมีสีแดงสักกี่เส้น นี่ครับของขลังมากๆเลยครับอันนี้
นี่ครับ
นะครับ ทั้งกลุ่มเลยครับเนี่ยครับที่นกเอามาทำรัง มีแดงใส่ไว้ วันละสิบเส้นได้มั้งครับเนี่ย เดี๋ยวนี้จะแยกไว้ต่างหากครับเพราะตอนนี้ เอ่อ ไม่ต้องเอาไปลงอะไรเลย ของรังนกเอามามาทำรังนี่แรงอยู่แล้ว ขลังมากอยู่แล้ว
มีไม่เยอะครับ
นะครับมีไม่เยอะแล้วครับ
นี่ครับ
นกมันแค่เอามาบังปิดบังรังเท่านั้นเอง นี่ครับ
คิดดูมันอยู่รอดได้ยังไงครับเนี่ย
เนี่ยอยู่รอดได้ไงครับ <laughs> ครับผม
ดูกับตอครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็ เราก็ไปเก็บกันต่อครับ ขอเวลาเก็บสัก พักครับนี่ครับเจออีกแล้วนี่ครับ ยาวมากเลย หามานานครับวันนั้นก็ได้จากรังนกแต้วแล้วไปนิดเดียวเอง นี่ครับ สีสีสวยสดสวยเลยครับสีส้ม นี่ฮะ
แล้วนี่ใครมาทิ้งไว้นี่ครับเนี่ยจุดนี้ครับ
ครับเก็บอยู่เมื่อกี้ครับ นี่ครับโอ้โห หลายเส้นเลย
หามานานมาก
อืม นะครับ ลองดูนี่ครับลองดูครับตอนนี้ เก็บสักพักแล้วครับนี่ครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ยหายากมากครับ ผมขึ้นหามานานแล้ว
ส่วนมากจะเจอแต่สีดำครับ
ครับสีดำได้เจอเยอะแล้วทีนี้มาเจอสีส้ม สีสดสวยเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บสักพักก่อน
ที่เนี่ย
ครับเดี๋ยวไปครับทางนี้ก็ยังมีอยู่ครับ ทางไหนเลือกเก็บแต่ที่สวย เหมือนกันครับนุ่งเกงขายาวมาไม่รู้จะถอดทำไม แดดก็นี่แหละ นี่ครับ โอ้โหอันนี้ยังยาวเลยเส้นผม เนี่ยครับ ฟุตกว่าเลยเนี่ย ครับ เป็นยังยาวเลย นี่ครับ สีสวยไหมครับ เส้นผม เส้นผมนางไม้ สีส้มครับ สีส้มสีแดงเนี่ยครับ หายากมากเนี่ยครับผม ไม่ได้ตั้งใจมาหาเลยนะครับ มาหาอย่างอื่นหาผักหาอะไรอย่างอื่นครับมาถ่าย
พอดีผมอยากกินปูครับ
ต้นไม้ธรรมดา
ดีผมอยากกินแกงส้มปูครับ
ครับเนี่ยอยากกินแกงส้มปูพาน้องมาหาปูหิน ดูครับ มาเจอสิ่งนี้โอ้โหดวง ดีมากๆเลยครับวันนี้หามานานแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไป เก็บขอเวลาเก็บอีกสักพักครับ เดี๋ยวถ่ายดูใหม่ ครับผม หัวจะทิ่ม นี่ครับ ได้มากำหนึ่งแล้ว เก็บนานๆแล้วมันจะมึนหัวมันจะเบลอไม่รับรู้อะไรครับ ต้องลงมานั่งพักสักสักพักก่อน เดี๋ยวค่อยๆดูใหม่ครับเนี่ย สวยไหมครับสีนี้ ปกติผมจะได้แต่สีดำนะครับเนี่ยครับดูดู
ผมพักแล้วครับมึนครับ
ครับส่วนน้องพักแล้วครับมึนหัว จะอาเจียนแล้ว เพราะพรุ่งนี้จะเก็บนานไม่ได้มันจะมีผลกระทบครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวนั่งพักสักพักเดี๋ยวขึ้นไปดูใหม่ครับ
คนล่างนมเปี้ย
หนาวเลยสิครับ ไม่ไหวจริง พี่เทวทัศน์ถูกนักเลยแต่ป้าเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปูเขาไปอยู่นี่ หอยกินปู
ไม่ไหวครับ มึนหัวจะอาเจียน ครับ ตอนนี้ก็เราก็ จำเป็นต้องกลับแล้วครับไม่ได้หาต่อ ตามันพร่ามองอะไรอะไรไม่เห็นแล้วครับ ต้องค่อยๆกลับครับตอนนี้ นี่ครับ อะไรครับ เดี๋ยวครับตาพร่าครับ มันจะล้มครับ โอ้โหทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ สีแดงครับเนี่ยสีส้มสีส้มไหมสีแดงนี่
ยาว ยาว ยาวยาวด้วยนะ
ยาวด้วยครับเนี่ย เอาสักหน่อยก็
มีไม่เยอะเนี่ยมีแค่นั้นนะ
มันชัดไปครับมัน มันเห็นชัดเหลือเกินเลยเอาซะหน่อย โอ้ อย่างยาวเลยเส้นนี้ ฟุตกว่า เส้นครับ
ตรงนี้เรามีแค่นั้นแหละ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลแหละอยู่กับเขาเนี่ย
นี่ครับนี่สองเส้น
อยู่กับเถาหลงเนี่ย
อืม
เขาเรียกอยู่กับเถาหลงแน่ๆเลยเนี่ย
เนี่ยครับมันจะอยู่กับเถาวัลย์ในเถาเครือเถาหลงนะครับเนี่ยฮะ
เนี่ย ดูครับ
เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำตาลสีดำไป
นะครับ
เนี่ยครับมันจะอยู่เต็มเลย
อยู่กับเครืออยู่กับเครือเถาหลงนะครับ
เครือเถาหลง ข้างบนนู้นก็มีครับ ครับ นี่ทางนี้จะเป็นป่า ป่า ธรรมชาติเลยครับ รกมากครับทางนี้ นี่ครับ ป่าในเขาร่มรื่นมากครับ พาเดินชมธรรมชาติไปตั้งงั้นเองวันนี้ เหนื่อยแล้วครับ <laughs> เหนื่อยยังครับพี่
เหนื่อยแล้วครับเจ็บคอหอยแล้วครับ นี่เลี้ยวป่านะครับ
น้องเหนื่อยไม่ไหวแล้วครับ
เลี้ยวป่าครับเลี้ยวป่า
อ่ะ
เลี้ยวหอย
ตอนนี้นี่ นี่คล้ายๆต้นขานี่ไม่ใช่ไม่ใช่ขานะครับเนี่ย เป็นเลี้ยวครับต้นเลี้ยวเลี้ยวป่า เลี้ยวเม็ดพอมันมีเม็ด เม็ดเท่าหัวแม่มือนะครับมามากินได้ จิ้มน้ำพริก อ่าตอนนี้มันยังไม่มีครับ ครับสรุปวันนี้ ก็ ไม่ได้อะไรครับได้แต่เส้นผมนางไม้ มาอย่างเดียวครับสีส้มแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับเพราะมันหายาก <laughs> ปกติผมจะได้แต่สีดำไป เหมือนครับ น้องร้องหมดแรงแล้ว <laughs> ไปครับกลับบ้านกันครับ เดินชมธรรมชาติแบบนี้ อันนี้หลุดทางป่าใหญ่มาแล้วทางนี้จะเป็นถึงสวนยางแล้ว สวนยางรกร้างบนเขาครับ เสียงเพราะดีนะนกกางเขน
ฝนเนี่ย ลองใส่ไว้ตัวนี้วะ
ร้องเพราะดีตัวนี้ ร้องเสียงยาวด้วย นะครับทางนี้ไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้ว สวนยางครับ <laughs> ฝนตกแล้วด้วยไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบ เพียงไว้เพียงแค่นี้ครับ ได้เส้นผมนางไม้อย่างเดียว
ผมได้ปูกับ ชะเอมครับ
น้องได้ปูกับเชม
เอาชะเอม
<laughs> ได้ปูหินไปหน่อยครับ ครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ เข้ามารับชม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ